ครับ อันนี้คือหอมบัวเลยครับ ปลูกมาปีกว่าแล้ว บ่เป็นดอกครับ อันนี้คือเก็บกินใบได้ตลอด ตลอดปีเลยครับ เพราะว่าก็นี่เราเอาแค่ใบที่ว่ามันแก่ๆอย่างเงี้ย ใบแก่ๆออกกินไปทีละน้อยทีละน้อยไปเรื่อย ต้นใหญ่ดีครับ อันนี้มีคนมาขอแบ่งไปปลูกหลายคนแล้ว มันก็เลยเป็นกอน้อยๆลงหน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่มีดอกครับ หอม หอมพันธุ์นี้ กินได้ตลอดปี สองสามปีก็บ่ตายดอก ถ้ารักษาดี นี่เขาเรียกบัวเลยครับ ถ้าหอมแบงนี่ บัวแบงนี่ ที่ว่านั่นน่ะ เป็นคือกันนี่ครับ แต่ว่ามันถึงมีดอก มีดอกแล้วมันก็จะค่อยบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าบัวเลยบ่มีดอกคือว่ากินได้ตลอด